สวัสดีค่ะมาพบกับช่องนิเฟรี้ยวฟร้าววันนี้จะมาเต้นเพลงอะไรไม่รู้เอ้ยให้เคอรี่มาส่งได้บ่แค่นี้แหละโอเคเดี๋ยวนึงนะกดก่อนโอเค เริ่ม
เป็นตาฮัก
ปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ส่งสื่อใส่หนอ ยี่ห้ออีหยัง ปกติเป็นคนเงียบเงียบนั่งพับเพียบคือบ่าวพับใหญ่เป็นสาวสไตล์คุณละสตรี แต่มือนี้อดใจบ่อยู่ได้มาเห็ดผู้บ่าวรูปหล่อคือคักแท้นอ ติดต่อที่แน่ กามาเจยิงลูกศรปะลมกลางใจเสียจังได้ หามใจก็บ่อยู่ เป็นตา ปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ส่งสื่อใส่หนอ ยี่ห้ออีหยัง เป็นตาสั่งเอาให้ผู้สาวหลายหนูกะบ่วันมาแลกเฟซไลกัน สิเฝ้าทำคะแนน อยากมีแฟนคืออายเว้าแบบเว้าหลายคนนี้หนูมักก็เอิ้นที่รัก ได้บ่ ใจมันเต้นบอกเป็นจังหวะยามสบตากับอายคนรอคนนี้หนูขอ คนนี้หนู
มัก
อยากได้อยากได้
เออคือท่านผู้ชมเนาะมีแฟนเพลงเนาะ มีแฟนเพลงที่เชียร์เนาะ
เดี๋ยวพี่ตา อย่าให้พ่อ